ลี เสด็จแม่
เสด็จแม่
กันหา ถึงเวลาแล้วนะลูก ที่แม่จะต้องออกป่าหาผลไม้ เจ้าเป็นพี่ ดูแลน้อง อย่าพาน้องไปเล่นไกลที่ไหน อย่าให้ห่างพระเนตรพระจันทร์ของ พระบิดาเจ้า เสด็จแม่ เสด็จแม่ไม่ไปไม่ได้หรอกเพคะ แม่ไม่ไปไม่ได้หรอกลูก ถ้าแม่ไม่ไป ลูกทั้งสองคนจะเอาอะไรเสวยล่ะลูก
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ วันนี้ชาลี ไม่อยากให้เสด็จแม่ไปเลย ชาลีเกรงว่า เสด็จแม่ไปแล้ว กลับมา จะไม่เห็นหน้าเราสองคนอีกนะพระเจ้าค่ะ
อนิจจาน่าสงสาร สมเด็จพระยานางมัทรีส่งพระกันแสง
อยู่กับชาลีกันหานะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
เกรงว่าจะต้องพลัดพรากจาก ทั้งสองบังออนกันหาและชาลี
เด็จพระนาง มาสี
พระแม่มาสี ของลูกยา ต้องเข้า ป่า ไปไกล แม่ บุกป่า ฝ่าไพร ลูกกลัว โผยภัย มาพา
แม่บุกมา ฝ่า ต้องเหยียบ น้ำ ด้วยพระบาท ทั้งหินกรวด รวมพราง ลูกกลัวพระบาท แม่จะทาน
ทุกคราวครั้ง
ไม่อย่างนี้ กันหาชาลี ลูกรัก ไม่เคยจะอ่อน ก่อนแม่จะจาก ลูกเอ๋ย ลูกรักอย่าลัน กันหาชาลี มาอยู่กับพ่อเถิดลูกเอ๋ยอย่าอ้อนแม่เจ้าเลย
หลัง โอ้ พระนางมัทสี หรือเกิดเรื่องร้ายภัย จะมี โอ้ ทั้งอินทรีย์ เสียวสั่น นึกถึง
แม่พระเจ้าค่ะ
ความฝัน ที่หวั่น หวาด กลัวหมด โอกาสพบ กัน
อนิจจาน่าสงสารสมเด็จพระยานางมัทรีทรงกลับหน้ามาสั่งกลับหลังมาลา จวนเจียนหัวใจจะขาดร้อน
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ด้วยตระหนักในหน้าที่มัทรีจึงยกสาแหลกคานขึ้นใส่พระอังสา อนิจจาทันใดนั้นสาแหลกคานบันดาลฤทธิ์พลัดตกลงจากพระอังสา
ตะลึงจ้องมอง มัดสี ดูทำทีเหมือนไม่อยากจากลูกไป
จะก้าวเท้า เดินทาง เหมือนรางร้าย ห่วงลูกชาย ลูกหญิง
รักใดไหนเล่าจะเท่ารักของแม่ที่มีแก่ รูปนี้ สมเด็จพระยานางมัทรีกำลังตีแผ่ความรักของแม่ให้ได้แลเห็น
พระนางมัทรี
เพคะพระทูลกระหม่อม
รีบเก็บหาบ รีบเข้าป่าไปหาผลไม้ เพื่อมาเลี้ยงลูกสิมัทรีเอ้ย
พระทูลกระหม่อมเจ้าค่ะ พระทูลกระหม่อมไม่เห็นหรือเพคะ อย่างที่หม่อมฉันมัทรี จะก้าวเท้าออกป่า หากมันก็พลันหล่นลงจากบ่า หม่อมฉันคิดว่า มันจะมีรางร้าย มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นไหมคะ
เป็นเพราะความฝัน ในราตรีกาลที่ผ่านมาใช่หรือไม่ จึงทำให้หัวใจของเจ้า ห่วงหน้าพะวงหลัง ทำให้ลูกนั้นเสียขวัญและกำลังใจ จึงฉุดกระชากลากผู้เป็นแม่ไม่ให้ออกป่าและจากอกของตนไป ทำให้หาบนั้นร่วงลง ไม่ได้มีรางร้ายเหตุบอกอันใดดอกโบราณกล่าว เจ้าเคยอยู่ในวังสุขสบายเมื่อยามมาอยู่ในป่านี้ มีแต่ความลำบาก ในมโนจิตของเจ้าคงจะฟุ้งซ่าน กินมากย่อมฝันมากธาตุทั้งสี่ย่อมแปรปรวน ไม่ได้มีเหตุร้ายอันใดดอก
พระทูลกระหม่อมเจ้าค่ะ กล่าวหม่อมฉันมัทรี อยากจะขอหยุดอยู่กับลูกสักวันไม่ได้หรือเพคะ
มัทรี เจ้าจะหยุดออกป่าเจ้าจงมองไปในอาสมว่ามันยังมีผลไม้ที่จะพอให้ลูกกินหรือไม่ หามีไม่เลย และเจ้าจะยอมให้ลูกเจ้าอดตายกันนั้นหรือ นกเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทุกเช้ามันยังบินไปคาบหนอน อาหารมาป้อนใส่ปากลูกมัน เจ้าเป็นสัตว์ประเสริฐ เจ้าจะยอมให้ลูกอดตายอย่างนั้นเหรือมัทรี
ห้ามไม่ได้เพคะพระทูลกระหม่อม แต่หม่อมฉันอยากจะขอหยุดอยู่กับลูกสักวันเพคะ
หรือที่เจ้ายืนยันอยากจะหยุด เจ้าเกลียดค้าน ไม่อยากออกป่า เจ้าจำกฎสัญญาที่ให้ข้ากับไว้ก่อนที่ จะมาณเขาวงกตได้หรือไม่
กล่าวหม่อมฉัน จำได้ทุกถ้อยคำไม่เคยลืมเพคะ
กฎข้อที่หนึ่ง
กระหม่อมฉันมัทรี จะขอเป็นข้าบาทบริจาริกา ขององค์พระเวสสันดรทุกชาติไปไหมคะ
กฎข้อที่สอง
หม่อมฉันจะรักเดียวใจเดียว ไม่มีผู้สองไหมคะ
กฎข้อที่สามแล้ว
หม่อมฉันมัทรี จะออกป่าหาผลไม้ ไม่ให้ขาดแม้สักเพลาเดียวไหมคะ
แล้วนี่มันเป็นหน้าที่ของเจ้าใช่ไหม แล้วเจ้ายังจะยืนยันที่ไม่ออกป่าหาผลไม้ เอาเถิด สาธุชนญาติพี่น้องของข้าพเจ้าทั้งหลายเอ่ย พระโพธิญาณใกล้จะเอื้อมมือถึงแล้ว บัดนี้คงต้องพังทลายเพราะอิทธิสตรีเพศ ถ้าเจ้าไม่ออกป่าหาผลไม้และยังยืนยันจะอยู่กับลูก เอา ไปหาอาภรณ์มาให้เรา เราจะสึกและออกป่าหาผลไม้เลี้ยงลูกเอง
เป็นเรื่องซะแล้วโยมเอ้ย
ทำไมอ่ะ
พระเวสสันดรจะสึกจะสิ
ปล่อยท่านไปเถอะท่านทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัว
จะปล่อยท่านไปได้ยังไงล่ะครับ
ทำไมอ่ะ
จะไปไลฟ์สดขายของกับเขาเป็นหรือเปล่า ที่ทางก็ไม่ได้ซื้อไว้ พ่อคุณเอ้ย อย่าไปเลย
ชาก่อนไหมคะพระทูลกระหม่อม กระหม่อมฉันมาเส สำนึกผิดแล้วไหมคะ หน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของหม่อมฉัน หม่อมฉันจะออกมาหาผลไม้เองไหมคะ
ถ้าเจ้าเข้าใจ จุดมุ่งหมายของเราทั้งหมด ขอให้จงไปทำตามหน้าที่ของตนเอง คุณพระคุ้มครอง และจงรีบกลับมาพระนางมัทรี
ชาลีลูก กันหา เจ้าเห็นไหมลูก เสด็จพ่อของเจ้า เปรียบเปรยแม่เยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน แม่เป็นแม่ แม่ไม่สามารถปล่อยให้ลูกทั้งสองของแม่ได้อดตายไปต่อหน้าต่อตา แม่ต้องออกป่าหาผลไม้นะลูก กันหา เจ้าเป็นน้อง เจ้าต้องเชื่อฟังพี่ชาลีนะลูก อย่าไปเล่นซนที่ไหนไกลนะลูกนะ แม่รีบไปแล้วแม่จะรีบกลับมา ชาลี เจ้าเป็นพี่ ยามที่แม่ไม่อยู่ สิ่งใดที่เป็นภัยอันตราย แม่ขอให้เจ้าปกป้องน้องให้สุดชีวิต แม่มัดสีให้สัญญานะลูก ต่อให้นรกมาขวางหน้า ภูผามาขวางกัน อากาศจะหนาวเหน็บเจียดขาดใจยังไง แม่มัดสีจะฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง กลับมาหาดวงใจของแม่ให้ได้
อนิจจาน่าสงสารสมเด็จพระยานางมัทรียอมตัดใจจากลูกรักเพื่อเข้าสู่ป่าทำหน้าที่หาผลไม้ ติดตามชมบทบาทการแสดงจากน้องคลีมรีรัตน์ ใครจะไม่เจ็บ2 ลุม 1
โอ้ตาย
ผลงานเพลงที่ติดชาร์ต
ทำไมจะไม่เจ็บแล้ว
เพลง
ก็ต้องสองลุมหนึ่ง ชื่อเพลงเจ็บแย่นี่
สมเด็จ พระนาง มัทสี สี สวัสดิ์เสด็จรวงพระพรา ยังหวา
ตายแล้ว
ดผวา พระไทยพันผูก ทั้งลูกยาวชาลี กันทาง ยอดดวงใจ พระไทยยังห่วงลูกไม่ลืมลอย แม่พลางสวัย กันแสงให้ น้ำพระเนตรก็ลัง ยังไม่ขาดสาย แต่จำต้องไป เข้าไป มา พาน แม่พลางพินิจ แม่พิษสะดู ผู้คน
โอ้
ระไม ที่ไหนพระนาง
ใครก็ได้
พี่กลผิดตา
ทำไม
แม็กฉันสักพวงเถอะโยม
ไม่เกี่ยวกันอันนั้นเขาลิเกเราพระเทศต้องมาแม็กทำไมเราใส่ย่ามเอา
ใจเย็นเจ้าค่ะ
นะ จะหอมยันซอกคอเลย
โอ้ย หอมได้ยังไงพระเจ้า
พี่ กลผิด
ยอม
ตาง
หยอกนะ
แหม
มาแปลพัน
ยีใส่
ที่เคยได้ สอย ไปเมื่
อุ้ย
อวันวานกลับพี่กลก นออกดอกอยู่ดาสนา ที่เคยออกดอกออกเป็นพุ่มเป็นพวงก็กราบโรยร่วงเกลื่อนดินศิลป่าแม่เคยเก็บรอย กลองไปฝากซองลูกยาโอชาลีกันหา นี่แม่จะทำฉันได้ จึงขอ สมมุตินะบริเวณวัดวาเป็นป่า นมพานผู้ชม ทุกท่านช่วยเป็นผล ไม้ พ่อแม่ที่มา ช่วยสละปัจจัย ท้อ แม่อย่าไปเสียดงเสียดาย กับไอ้กระดาษใบ เดียวนะ
เสียงปรบมือดังๆจากญาติพี่น้องเป็นกำลังใจกับ
เวรประลัมพิธีตรงนี้ของวัดราชรังสรรค์นี่เป็นป่าหิมพานต์เจ้าค่ะ
จ้ะ เอาได้เลยเชียวเหมาะที่สุดเลยทีเดียว
ตอนนี้มีพร้อมเลยเจ้าค่ะผลหมากล